12 สิงหาคม 2566 ขอให้แม่แม่ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆในวันแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานของน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์กันค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับไอ้เต้า EP 2 เมื่อคืนนี้ค่ะ ต่อด้วยโพสต์จาก Facebook น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันแม่ปีนี้ขอให้แม่แม่มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอให้แม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่ครับ สุขสันต์วันแม่ขอบคุณ ทุกความห่วงใยและความรักที่ แม่แม่มอบให้ลูกคนนี้มาตลอด ขอให้แม่แม่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป รักแม่ที่สุด 12 สิงหา ก็เป็นโพสต์ซึ้งๆนะคะ อวยพรวันแม่นะคะ ของน้องต้าวหยองให้กับแม่ๆทุกคนค่ะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 จาก Facebook ต้าวหยองนะคะ หน้ากากอะต้านไวรัส แต่เธอน่ารักอะต้านไม่ไหว วันนี้นะคะคิวงานของน้องก็ถ่าย MV ค่ะ อีเทาจริงใจของใหม่พัชรีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะครับ โพสต์ที่ 3 จาก Facebook ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์น้องก็โพสต์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่ ช่วยสนับสนุนบัตรไลฟ์ไอ้เต้าของพี่ EP 2 ครับ ขอบคุณกำลังใจจากมาลัยออนไลน์และกำลังใจจากทุกช่องทางครับ ขอบคุณพี่นก พี่กำนันแพร พี่ออย และพี่ทีมงานเสียงวิหกทุกคนครับ ขอบคุณพี่ท็อป แม่สี พี่เอ็มออน และพี่ๆแก๊งลูกหมูและ พี่ๆทุกคนที่ร่วมในไลฟ์ครับ ขอบคุณบ้านต้าวหยอง Official บ้านฮักไอ้เต้าหมู บ้านฮักหยองศิลป์ บ้านแม่นมยุคลเดช ด้อมต้าวหยอง แก๊งโคราช ด้อมแม่ฮัก ต้าวหยอง สวยสมวัย ด้อมแมวเป้า พี่โอม พี่ประทู แม่เค้ก แม่เดือน พี่อาร์ต แม่นุช คุณหมอกบ พี่พัฒ พี่ชู แม่น้อยลำปาง แม่อ้อย แม่นุช บ้านพี่ท็อป มามิ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็อีโมจิรูปไหว้นะคะ จากน้องต้าวหยองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์และต้าวหยองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ